เห็นมันเป็นกระแสแล้วว่าไอ้เฮียกูมาเล่นบ้างนี่กูจะได้เงินบ้างดิไอ้เฮียสี่หมื่นกว่าล้านไอ้เฮียสี่หมื่นกว่าล้าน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 จัด
ร้านแจ๊สเหรอ
ล้านจัด ล้านล้านรูปี เฮียมาดิ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เงินอะไรเงินเกาหลีมันเงินอะไรวะ
วอน
เออเงินวอนนะเฮียแต่ว่ากูอะสี่หมื่นล้านกีบไอ้เฮีย
สิบล้านกีบ ประมาณกี่บาทของไทยวะ
ไม่รู้ มานี่มึงมีหน้ากูยังเฮ้ยเฮียนี่วิ่งมาเฮ้ยอะไรวะ what the fuck
เฮ้ยเอ้ยกูค้างอยู่หน้า teleporting ไง
เฮ้ยมีคนวิ่งมาหน้ากูด้วยไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัส
โอ้โอ้กูกูค้างหน้า teleporting โอ้แย่ละโอ้
skip เอ
แล้วก็
อ
ชิบหายเลย
skip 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 เลยกูอะ
โอ้กูมาละ
จะไปพวกที่มันเดินไปเดินมานั่นคืออะไรวะท่านมึงเดินไปเดินมาเออเออ
เนี่ยที่ที่กูเดินมาใช่ไหม
เฮ้ยเหี้ยมึงเดินมาบังเลย
เออไม่กูแบบนี้
เออไม่กลัวโดนยิงเออเฮียเดินงี้เลยเหรอ
อยู่หน้า โอ้เน็ตกูอย่างกากเลย
มาดิ อ่ามึงต้องไปเอาสี่หมื่นล้านกีบกูนะเฮ้ยมีธานอสด้วยไอ้เฮีย
อืม แล้วเนี่ยกูไม่เห็นใครขยับเลย แล้วกูก็ไม่เห็นมึงด้วยมึงอยู่ไหนวะ <laughs> เอ้าเน็ต
เฮ้ยแล้วไอ้เฮียมีกาดมาวิ่งด้วย
แย่แล้ว <laughs> มีกาดเออ
เอ้ย ไอ้เหี้ยมันไล่ยิงกูแต่ว่ากูวิ่งหลบมันนี่กูไม่สนใจ <laughs> กูวิ่งหนีเลย อ้าวเรียบร้อยหัวแตกไอ้เหี้ย กูแตก
เออ ของกูของกูเพิ่งโหลดไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยมี
ของกูเพิ่งโหลดของกูเพิ่งเข้ามาหน้าสนามทราย โอ้เหลือสี่สิบวิกูจะวิ่งนั้นยังไงเนี่ย
อ่ากูยังเห็นมึงยืนอยู่หน้าล็อบบี้เลยแล้วกูยังไม่เห็นมึงไปอยู่ในแมปด้วยซ้ำ
อ้าว
<laughs> กูยังเห็นมึงอยู่ตรง
เอ้า
หน้าสนามนี่อยู่เลยอ่าเดินละ
เอ้ยมันโหลดให้กูแต่กูไม่ได้อยู่หน้า ทะเลทรายว่ะ
เออเพราะมึงอาจจะเป็น free play ไง
กูอยู่หน้าล็อบบี้หมายความว่าไงวะ
มึงชนะฟรีไงเฮีย
ใช่หรือวะ ไม่ใช่มันจริงทะลุมาโดนกูเลย
ไม่รู้อ่ะกูตายไปแล้วไอ้เหี้ยอ่าดูมึงไม่ได้แล้วกูว่ามึงเอ้ยดูได้นี่หว่า <laughs> ไอ้เหี้ยนี่อยู่ห้อง กูว่ามึงสบายกูว่ามึงฟรีว่ะ
อยู่ห้องรอเลยอยู่ห้องรอเลย
กูว่ามึงฟรีละไอ้เหี้ยตาเนี่ย เฮ้ยมีคนโดดมาเอ้ยฟรี
เฮ้ยโอ้กลับมาแล้วไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยโหลดช้าแล้วฟรีเหรอวะเอาแล้วกูตายไอ้เหี้ยกูอดเล่นเลย exit
ไม่ใช่เหรอ
server
อ้าวไอ้เหี้ยลีลีลี
รีเหี้ยรีเลยเงี้ย เอากดไม่ได้ต้องกดออกอย่างเดียวไอ้เหี้ยเอ้ยอ๋อ exit server ไปเริ่มใหม่
ไอ้กูกู กูเห็นในแอป แอปที่มันปัดปัดอยู่แอปหนึ่งอ่ะมัน ไอ้โหมดแกะน้ำตาลนะมันจะขึ้นเป็นสีแดงแล้วเรายิงตายได้เลยด้วย
เออถ้ามันแกะแตกไหมเหรอ
เนี่ยถ้ามันแกะแตก
ไอ้ที่มันที่มันฝรั่งมันเล่นที่มันเปิดไมค์อ่ะแม่งมันเปิดไมค์แล้วมันพูดอะไรกินไรแล้วแม่งก็
เออ
ตายกันหมดเลยไอ้เหี้ย
เออ มันก็บ้างเดี๋ยววะ
เปิดไมค์ได้วะไม่ได้มันนี่ กูอยากเป็น วี พี อ่ะไอ้เหี้ย วี พี สามร้อยบาทว่ะ เออ กูเดินเลย
เออ คือ
กูเดินเลย
เฮ้ยมีคนผลักได้ด้วยบ้างลงเลย
วู้ฮู้
เดี๋ยวไปละ
ไอ้เหี้ยมันเดินติดศพแล้วมันช้าว่ะ
เออ
ฮะ ที่แล้วมึงกินเออกูเห็นคนรับ
น่าจะกูหรือเปล่าหัวขาว
แล้วกูจะเข้าทันไหมเนี่ย
นี่ตรงนี้ครับเงียบ
กูจังมากก่อน
อ้าวเรียบร้อยผ่าน
วู้กูหยุดก่อนไอ้โง่
อุ้ยแปดร้อยสี่สิบเก้า Robux เพื่อที่จะเป็นกาดตลอดชีวิตแบบว่า สองจุดห้าล้านวอน
ไอ้เหี้ยมีกาดตลอดชีวิตด้วยเหรอวะคือถ้ามึงตายมึงก็หมดชีวิตแล้วนะไอ้เหี้ยมึงก็ต้องไปเป็นอย่างอื่นเอาวะ
ไม่สอง สองจุดห้าล้านวอนมันเป็นได้แค่หนึ่งเกมเว้ยเฮียแม่ง
ปัญญา
เอา
อ่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีเออหนึ่งเกมกูก็เกมคนได้เกมเดียวแล้วเกมแล้วเขาตายกันหมดอะไอ้ถ้ามีแต่พวกโง่อะไอ้ถ้ามีแต่พวกฉลาดก็ไม่ได้ยิงใครเดียววะ
หลอกลวงให้กูได้มึง
เออเฮียนี่สลบไปละแต่ปวดขี้ อู้ตังตกมาแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย
กี่บาทวะมึงนับดิ
นับตรงไหนอะ ไงกูเห็นตรงไม้มีก้อนเราต้องไปหามุมแล้วเฮียหามุมแทงเราละเฮีย
แล้วมึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมาเจอกูตรงนี้ดิเออนี่มานี่มานี่ เฮียกูผู้เล่นศูนย์ห้าสี่เฮีย มึงเลขอะไรวะอ้าวไม่เห็น
ไอ้เฮียกูพูดเล่นศูนย์ศูนย์หนึ่งไง
อ่ะจะ อะไรอ่ะอีกรอบเหรอ
เฮ้ยแกน้ำตาล
อ่าเฮียกูอันแรกเลย วงกลม
โอ้กูลมเลย
<laughs> ได้เฮียอยู่ไหนวะมึงอ่ะอ่าอยู่หน้ากู โดนจีเนี่ยเฮียขอปืนจีเฮียจีมึงนะ
เออกูโดนจี่แน่เลยเหี้ย
กูนิ่งมากครับกูนิ่งมาก เข้ม กูเข้มไอ้เหี้ยลบๆเออแตกแตกแตกอย่าเพิ่งแตกไอ้เหี้ยใจเย็น เออวงกลมเออ
ไอ้เหี้ยกูโคตรเข้มอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้ากูตายเพราะด่านโง่นี่นะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยน้ำลายมีไหลอ่ะเอาน้ำลายลงไปได้
อ่า ไอ้น้องพี่มาแล้วพี่มาแล
ไอ้เหี้ยแล้วมึงโลบมึงใส่ก่อนกูได้ไงวะเอ้ยไอ้เหี้ยมีคนยืนบังเอ้ย
้ว ไปยืนมอง
กูส้นตีนไอ้สัส
กูเอง
กูไม่ใช่ถ้ารูปลบมึงไว้กูได้ไงวะฮะ
อ่า ว่ากูเล่นในโทรศัพท์ไง้เหี้ย
เอาผ่านแล วไอ้เหี้ยกูอะ ยืนบัง <laughs> บังเลย บังเลย จงมาเป็นตังค์ให้กูซะไอ้พวกโง่ไอ้เหี้ยจงมาเป็นเศษตังค์ให้พวกกูซะ
อะไรวะ
กูขึ้นที่นอนอะไรไอ้เหี้ย
เอ้ยป้องกูสามารถกดผักได้เหรอวะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
เครื่องทดสอบกระจกเอ้ยมันมีเครื่องมีเครื่องทดสอบกระจกด้วยอ่า
อ้าว ผักเลย อะไรพันนี่ค้ำไอ้เหี้ยเอาหมด
หวีน้ำผึ้ง
ไอ้เหี้ยหมดเลยไอ้เหี้ย
เหมือนเป็นที่เพิ่มเลือดนะ
หมดแล้ว
เหมือนในพวก FiveM ที่กินเพิ่มเลือดกันอ่ะ
พวกสืบพันธุ์ปั่นสแลนวะอะไรสัตว์เล่า
เฮ้ยไอหัวกลมนี่หมายความว่าไงวะ
เอ้ยมันอาจจะอยากร่วมตีกันเลยนะอาจจะเป็นผู้เล่นหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ได้นะเฮีย
อ่าเนี่ย
ไปแล้วเป็นฟอนต์แมนไหมเฮีย
กูแม่งผู้เล่นหมายเลขอะไรวะแม่งผมกูบังวะ
เฮียกูไม่เห็นหัวมึงด้วยเฮียกูเห็นแต่แบบหัวลอยได้เฮียมึงเป็นเฮ้ยดูได้ปะ สาม เก้าอะไรวะเลขมึงอะสามเก้าเจ็ดไหมเฮีย สามเก้าเลขอะไรไม่รู้อะ
สามเจ็ดเก้าไอ้น้อง
ไม่ใช่มันสามเก้า
มืดเลย นี่กูทำอะไรตอนเนี้ย
เฮ้ย กูว่ารู้ละด่านที่มันเล่นเป็นทีมไงที่เป็นวงกลมอะ
เฮ้ย อะไรวะ เอ้ยเจ้า
เฮียกูก็มาเก็บเลย
เอ้ยกูแม่งคนแรกเลยไอ้เหี้ยกูแม่ง หัวขบวนไอ้เหี้ย
กูก็ ไอ้กูมาขบวนฝั่งไหนไม่รู้ไอ้ถ้ามันโยนขึ้นมานะไอ้เฮียกูจบแน่เลยไอ้พวกนี้
เฮ้ยไอ้ป้องกูมีกูมีแต่คนของฟรีน่าเลยแย่ละ อืม
ไอ้กูเล่นก่อนเหรอ
มาเล่นพร้อมกันนี่
เฮ้ย ผ่านไอ้เหี้ย อ๋อได้ใครเล่นมันเนี่ย
อ๋อมันวิ่งแข่งกันเหรอโอ้มันวิ่งแข่งกันมั้ง
ไอ้ต้องเป็นขั้นสี่เหี้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ถึง มันไม่ล้มไอ้เหี้ยเอ้ากูกิโลแล้วเฮ้ยเฮ้ยสวย อีกสองนาทีวะเฮีย นี่อะไรอะ มาเก็บ
กดให้ตรงสีเขียวอืมไอ้เหี้ยกูผ่านมาเก็บแล้วกูไปละไอ้เหี้ย
เล่นไงอะ
ผ่านให้หมดอะ
ไอ้เหี้ยมาเก็บเล่นยังไงวะ อ๋อ ต้องกดต้องกดให้ตรงสีเขียวเออใช่ เฮียกู
ไปแล้วไอ้เหี้ย
กูก็กดทิ้ง
กูต้องรอด
เฮ้ยกูต้องได้เว้ยสี่หมื่นล้านกีบไอ้เหี้ยอันนี้อะไรอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยหมุน ผ่าน ผ่านดิสวย
<laughs> มึงผ่านหมดแล้วเหรอ
อันนี้ห้าแล้วกูอะ ต่อไปกูก็เดาะเลยเดาะอะไรก็ไม่รู้
โอ้กูผ่านแล้ว
เออเออจะ
กูผ่านแล้ว
อ๋อต้องเป็นเขียว
อ้าว อ้าวกูมารอห้อง
ผ่านแล้วอ่าสี่หมื่นล้านกีบ
กูมารอห้องรับรองนะเพราะว่า
ไอ้เหี้ยวับเลย
กูแม่งมารอห้องรับรองแล้ว
กูไปบังมันได้ไหมวะ <laughs> บังแม่งเลย กูนึกว่าจะเล่นเป็นทีมไม่ได้เล่นเป็นทีมที่โคตรปัญญาอ่อนเลยเหี้ยแม่งโยนใส่กันเนี่ย
อืม
เฮ้ยอะไรวะ หนึ่งล้านบวกแล้ววะไอ้กูได้หนึ่งล้านกีบแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันจะมีเป็นทีมไหมวะ เอ้ยเฮียกูได้มึงหนึ่งล้านกีบแล้วอ่ะ
อ๋อ ดูผู้เล่นเหลือกี่คนเนี่ยหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งตัว หนึ่งสองสองตัวสามตัว
เอ้ย เราสามารถ เราสามารถซื้อหน้ากากมาใส่ได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ย โอ้สิบล้าน อ๋อตรงนี้คือตังค์ของเราไอ้เหี้ยไอ้กูมีล้านกูมีหนึ่งจุดหนึ่งล้านไอ้เหี้ย
กูมีหนึ่งจุดหกล้านวอน
โอ้มีหน้ากากฟอนต์แมนสองร้อยล้าน
เฮีย
นี่อะไรอะ glass taster ถ้าผักว่ะสามแสนว่ะอ่า กูซื้อเลย
ก็ซื้อไปแล้วก็ซื้อไปแล้วไอ้เหี้ยก็ซื้อไปแล้ว
ใช้ยังไงวะ
อืมผลิตภัณฑ์
ใช้ไงอะ
เงินส่งมา บาท
ใช้ไงอะ
กาด
มันกดยังไงอะ
คูณสอง
ถ้าผักอะ
มันต้องอยู่ในหน้านั้น
อ่าไอ้ยินที่ตายเออไอ้เหี้ยมันเล่น
ไอ้ที่ โกวา
มักควางไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยพวกโง่เล่นไม่ได้
โอ้ การระงับ
มีคนวะ
ทำอะไรต่อวะ
มีคนอะ
โอ้ย
เหลือสิบสี่โอ้ล้านเก้า
เงินตกมาเรื่อยๆเลย
ล้านเก้าล้านเก้ามัน
เอ้ยบ้องมึงดูหวยเฮียนี่ดิ เฮ้ย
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 อะไรวะ มีเสาเฮ้ยมันมีเสาอากาศด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยนี่มีเสาอากาศว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง มัน player ศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วแบบว่าแบบทำให้รู้ว่ากลัว player ศูนย์ศูนย์หนึ่งด้วย
<laughs>
กูเอบีเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็ไม่ตายดิไอ้เหี้ย
เออ
อ่าครับด่านนี้ คนมีแค่นี้มึงยังจะเล่นหมดจับคู่อยู่หรอไอ้เหี้ย
ง่ายเฮียกูแม่งชอบกล้องอ่ะ กูแม่งชอบกล้องอ่ะ
เฮ้ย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 เฮียเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์ ปิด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 
โอ้ลิขสิทธิ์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 
เฮียแม่งชิบหายแล้วดังนานด้วย ตัวกูอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยขาวๆเนี่ย เตรียมตัวเว้ยมันมาแล้ว
กูไม่ได้ยินเสียงแล้วกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
ดูเวลาข้างบนอ่ะมุมขวาบนอ่ะ
อ๋อโอเค ปิดปิดก่อน
อุ้ยเฮียแม่งผลักกู
มีคนวะ สองคนสองคนประตูประตูนี้ประตูนี้
ป้อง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 
เอา
ปิดปิดปิดเออ อย่าให้มันเข้ามา
ผัก ผัก ผักผักผัก
โอ้มองนี่ไงกด กด
แล้วทำไมกูผลักไม่ได้วะไอ้กดยังไงวะไอ้เหี้ยมีปุ่ม เฮ้ยมึงอย่าผลักเยอะดิเดี๋ยวกูผลักตกแมปเลยไอ้เหี้ยเด้งเลยมึงอะ เด้งออกไปนอกห้องเลยโดนยิงเลย ปิดก่อนปิดก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวลิขสิทธิ์ เดี๋ยว Netflix เล่นกู เดี๋ยว Netflix เล่นกูไอ้แบบ
มันมีอีกไอ้เหี้ย ผลักเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดำ อืม เออเฮ้ยอย่าดิเดี๋ยวมึงตัดกันตายนะเว้ยแล้ว ไอ้เหี้ยอยู่ขอบแมปไว้ก่อน
เฮ้ยมองมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งมากูยับเลยไอ้สัส
เราไปหาที่เราเร็ว เราหาที่เราเร็ว
ไอ้สามคนสามคน
มองตรงนี้มองมองมามองมา ปิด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 
ปิด เออ
เออ
แล้วเราเข้าหนึ่งคนแล้วเราปิดแล้วก็ฆ่าตัวตายใช่ไหมอ่าไอ้เหี้ยนี่มึงเลขอะไรสองหนึ่งเก้าเหรอได้
ไอ้แค่นี้มันไล่ผลักกูนี่หว่า
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเหี้ย
ผลักเลย ไอ้ปัญญาอ่อน
กินกิ่งไม้เออ อ๋อมันมีครูดาวไอ้เหี้ย
อืมกูผลักออกไปผลักออกไป
ผลักไปแล้วก็ตายเดี๋ยวว่าไอ้เหี้ยคนไม่ครบไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเนี่ย ถ้าคนเกินเรากดตีมันตายได้ไหมวะไอ้เหี้ย
เอ้ยยังไม่พออีกเหรอ
เฮ้ยคนมึงเหลือน้อยแล้วนะไอ้เหี้ยมึงจะเล่นอะไรเยอะแยะวะ
คือ คือเซ็งไอ้เสาข้างบนนี่ยังไงเนี่ยมันมีเสาอากาศ
ไอ้เหี้ยนี่มีเสาอากาศไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแม่งไปมาแล้วมาแล้ว
มึงจะมาว่ารอบเนี้ยอาจจะอยู่คนเดียวเว้ย
หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง
สามคนสามคน
เฮ้ยไอ้มอง
อ่าตายหมดละเฮ้ยผลักไป
อ้าวกูนอนอยู่ตรงนี้เลยไอ้เหี้ย ผลักมันออกไปแล้วปิดประตู
เฮ้ยสวยสวยสวยไอ้
เออสวยสวยสวย
เอารอดดีอ่ะเออ
สวยเลย
คนเร็วเลย ไอ้ยังไม่ช่วยกูเลยนะไอ้สัตว์แม่งไปนอนหามี่เดี๋ยวก็ตายกันหมดไอ้สัตว์ เดี๋ยวก็ตายกันหมดไอ้เหี้ยไปนอนทำพี่อะไรตรงนั้น
อ่าไอ้เหี้ย มึงมึงก็รู้นี่มันเกมอะไร
เกมโลบูด อืมพักก่อนไอ้เหี้ย เดี๋ยวออกไปนอกแมปขึ้นมาแล้วมึงเดี๋ยวขำไม่ออก เฮ้ยเหลือหกคน
อุ้ย โหคนสุดท้าย
อ้าว
กลางแล้วครับ
อ้าวกูได้แน่
ไม่
สี่หมื่นล้านกีบไอ้เหี้ยเจอกูแน่
ไม่เหี้ยงั้นตกแล้ว
เราจะต้องอยู่ในท้ายไว้แล้วเราจะไม่ต้องมาฆ่ากันนะไอ้เหี้ย เหี้ยมึงเจอกูแน่แต่ตอนนี้เรายังไม่ฆ่ากัน
หน้ากาก หน้ากากไอ้โกโกวานะวันฮีมันกี่ล้านวะ ซื้อมาเท่ๆได้ไหม
หน้ากากกอน ไม่รู้อ่ะ มีเหรอ ซื้อมาใส่แล้วมันจะหายไหมในแบบเดียวไหมว่าถ้าหายแบบเดียวนี่กูร้องเลยนะเอาสิบล้านว่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้าหายนี่กูร้องเลยนะซื้อมาใส่แบบเดียวแล้วหายไปเนี่ย
อ่า ไอ้เฮียอะไรหกคน
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะพอได้ไง โอ้พออยู่ ใครเลขหนึ่งอ่ะ อ้าวพักดิพักได้ไหมวะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยที่นี่ส่องอะไรวะ เอาดิไม่ไปกูไม่โดนอ่ะ ไปเลย ถ้าใช่ไหมว่าข้างหน้าต่อไปมันต้องเป็นอันขวาเว้ย มึงเจอกู แล้วโดดดิ โดดดิเหี้ย เฮ้ยมึงสบายไปแล้วมั้ง
ที่สีสีแดงนั่นมันหมายความว่าไงหมายถึงโดดได้หรือโดดไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยมึงไม่ไปเหรอวะ กูว่าด้านขวาวะเออ
อ่าไอ้เหี้ยกูมาละ
กูว่าอันเนี้ยอันนี้อาจจะเป็นตรงไปนะ เฮ้ยนิวี่โดดดิ ถ้ากูโดดเร็วจะเป็นอะไรไปวะ
เป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
ต่อไปด้านซ้ายเว้ย มึงเชื่อกู
กูว่าตองขวาวะ
มึงไปดิ
โดดพร้อมกันไหม
เอาดิ ไอ้ก็ยีโดดกองกันนะพี่อะไรตายคู่ดีแต่
หนึ่ง
ไปทางซ้ายดิ
เฮ้ยมึงไปซ้ายไปขวาไง
อ่ะมึงกูไปซ้าย อ๋อ ไอ้หมาไอ้
กูบอกแล้วตองขวาไอ้เหี้ย
เอาเลย แล้วมันขวาสองอันแล้วเอากูตายเลยเฮียอดเล่นเลยกูกดรีวายไม่ได้ด้วย
อ่า
อันนี้ตรงอันนี้ตรงเฮ้ยไอ้ไอ้โง่ไอ้สัตว์แม่ง อ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย
แต่มึงตายอย่างโง่เลยจริงๆนะไอ้เหี้ยอันนี้ตรงตรงอีกตรงอีกเออนั่นแหละ เออไอ้เหี้ยแล้วกูไปลุ้นเขาแล้วกูไม่ไอ้สัตว์แล้วกูมาพลาดอันเดียว ไอ้เหี้ยที่โดดไม่ถึงไอ้เหี้ยโง่เอ้ยออกเลยไปเลยออก
เออกูออกเลยเฮีย
จากนั้นกูก็ออก เกม